นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติในพุทธศักราช 2489 นอกจากทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วกันนานถึง 69 ปีแล้ว ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสแก่คณะบุคคล สถาบัน ซึ่งล้วนมีความเสริมสร้างกำลังใจ เตือนสติอำนวยพร ประดุจคำสอนอันมุ่งดีของบิดาต่อบุตร ผู้ใดน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมนำไปปฏิบัติ ย่อมประสบความสุขความเจริญ มูลนิธิพระดาบสได้รับพระบรมราชานุญาต ให้นำมาพิมพ์เผยแพร่เป็นชุดชื่อ คำพ่อสอน ตั้งแต่พุทธศักราช 2542 เป็นต้นมา กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรม